ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ LEGENDREINY นะครับ และในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นปืน ที่แพงที่สุดแล้วก็เล่นยากมากๆนะครับ ก็คือปืน G สิบเอ็ด K ทู นั่นเอง เดี๋ยวสักครู่สำหรับของแต่งนะครับ ก็แต่งตามนี้เลยนะครับ เอช เค Compen Stupid Gift แล้วก็ Blue Laser นะครับ โอเคไป เรียกได้ว่ามันปืนที่เล่นเฉพาะเฉพาะทางจริงนะครับ ก็คือเหมาะสมแล้วแหละที่จะให้มันอยู่ในแรงสองร้อยนะครับ เพราะว่ามันถ้าใครซื้อมาเล่นนี่คือแบบจ่อยเลยนะครับ เล่นยากมาก เล่นเป็นโหมดออโต้นี่คือแบบ เนี่ย ยิงสายด้วยยิงช้าด้วยนะครับเอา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 เพราะฉะนั้นมันต้องเล่นเป็นโหมด โอ้ยผิด โหมดแบบนี้นะครับ อืมอืมเฮ้ยยูโรดูไว้นะว่าใครช่วยไว้อะดูไว้นะ ถ้าเข้าหัวสองชุดก็ตายเลยนะครับตัวนี้ยูโรอยู่ทีมไหนวะ ทีมเดียวกันเนาะอ้าวอ้าวโอ้โห มันต้องเข้าหัวสองชุด เข้าตัวสามชุด ฟ้าอืมคนนี้ซีดมาแล้ว ซีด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 อืมเล่นโคตรยากนะครับปืนนี้ โอ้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 กระโดดเป็นอะไรเลย จิงโจ้ใจเย็นสิครับคุณ ปืนนี้มันเล่นยากมากนะเป็นสายซุ่มนะครับเป็นปืนนี้ <laughs> ได้วะได้วะ โอ้โห จะไปสู้ได้ยังไง เดี๋ยวนะ ต้องหาทาง เล่นเป็นสายซุ่ม แล้วแมปนี้มันเหมาะกับซุ่มไหมเนี่ย ฮีโร่มึงไม่ say something อะไรหน่อยเหรอ
ใช้สมาธิ
Say something จริงจังเกมมิ่งอยู่นะ อื้อหือ triple kill แล้วอะ น่าจะ quad kill เนี่ย เมื่อกี้เหมือนจะ bug bug ไปนิดหน่อยด้วย โอ้โห อืม เศร้าเลย เจอสิบหก เอ สามยิง โอ้โห ที อาร์ จี สี่สิบสอง ได้แต่ assist เฮ้ หืม ดีดไม่เบาเลย ดีดไม่พักเลยปืนนี้ อ้าวเอ้ยแรงร้อยแรงอัพ อือหือนิดเดียว เกือบตายแล้ว อีกชุดเดียวมันก็ตายแล้วนะ เอ่อ ยูโรอยู่ไหนนะ
หืม
เฮ้ยยูโร ไม่ไม่จัดที่หนึ่งซะหน่อยนะ
เครียดเลย
ซุ่ม ตั้งแต่ assist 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 ไม่โซโล่ใครเลย โอ้โห ซุ่มแป๊บ เฮ้ย ช็อตนี้ได้อยู่ หนีแป๊บ โอ้โห เลือดเหลือหนึ่ง โอ้โห อย่างนี้ต้อง ต้องไปซุ่มนะ อยากจะเปลี่ยนของ แต่กลัว damage เบาลง แต่ยูโรจริงจังเกมมี่มากเกินไปแล้ว
หาไม่ไม่เจอ เฮ้ย
เออ เจออย่างนี้ เฮ้ย อ้าว double kill แซกคู่เฉย อืม อือหือ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เฮ้ย ยูโรมาทำตรงนี้เนี่ย ดงศัตรูเลยไม่ใช่เหรอเนี่ย โอ้ โห อย่างเยอะ อย่างเยอะ อย่างเยอะครับ ตรงนี้อย่างเยอะครับ อัดเข้าไป เฮ้ย ได้อยู่ ยูโรลาดอะ
อืมตรงไหน
ตัวเมื่อกี้ไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยังไม่ตาย อ๋อ โดนลัด เอ้ย โอเค ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เบาๆไปเนาะ สามสิบ ตาย สิบเอ็ด นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ว่าปืนมันยิงยากแค่ไหนนะครับ ก็อยากรู้ก็ไปลองสัมผัสกันเอาเองนะครับ ว่าความยากของปืนนี้เป็นยังไงนะครับ และถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก่อนจะจบคลิปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณรหัสน้องเก้าหรือว่า Omega Error หนึ่งเจ็ดสี่ ด้วยนะครับ ที่ให้ยืมมารีวิวเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ